มา ได้เวลา ดีแล้วได้เวลาที่ลูกค้าจะต้องรับรถแล้วนี่
อ๋อเป็นเลิกดูเลิกดูยาม
เลิก ดูยามนี่ครับผมมาครับมา
เฮ้ย
นี่ คันนี้เลยนี่แหละคันนี้เลยผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้นี่ดูคลิปเราตลอดเลยนะเนี่ยบอกว่า
นี่เลยเหรอ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนพวกเรานะครับผม
เดี๋ยวจะบอกก่อนรถคันนี้เดี๋ยวให้ฟังดูฝั่งท่อเลยเนียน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 เมื่อวานน่ะลูกค้ามาแล้วแต่ว่างบไม่พอก็เลยไปจัดมาเพิ่มคือก็เลยขายลูกค้าไป 35,000 บาทถามว่าแพงไหมต้องบอกก่อนรถคันนี้มีเรื่องราวแล้ว story
ไม่น่าเชื่อว่าแบบเด็กในวัยแค่นั้นเขาจะมีความคิดที่
เหมือนแบบคนที่แบบผ่านประสบการณ์มาเยอะ
ใช่
คือเจ้าของรถคันนี้ก็ดูคลิปเราเหมือนกันเหมือนนี่ดูเนาะคันนี้เขา เห็นเราแบบขายรถทำธุรกิจแล้วเขาก็แบบว่ามีความฝันอยากจะทำร้านอยากขายรถเหมือนพี่โอมแล้วคราวนี้เขาแบบทุนไม่มียังไม่มีเขาเลยแบบตัดสินใจที่จะขายรถคันนี้ให้คือว่าเป็นรถที่เขารักมากเลย รู้ไหมเขาขายคันนี้ให้ผมอยู่ที่30,000เท่าไหร่นะ33,000 บาท 33,000 บาทวันนี้ผมขายให้ 35,000 บาทแต่ว่าถามว่าแพงไหมผมก็ว่าไม่แพงนะทั้งเรื่องราว story ของคันนี้คือ สุดยอดมันสุดยอดตรงไหนวะ
เราก็แค่ในแบบเรายืนธรรมดา
อ้าวโอ้โหเฮ้ยเลิกดีเลิกดีเป็นเลิกที่ดี
แต่ว่าเปิดแต่แบบเอาเลิกยามไง
แล้วเราจะให้มันหยุดยังไงล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ถอดขั้วแบตทิ้งไปเลย
ก็คือรถคันนี้ก็เป็นลูกค้าเขายอมขายคือว่าเป็นรถรักเลยก็คือเขาแบบปั้นมาตั้งแต่รถเป็นสภาพแบบแต่โคร
เขาบอกว่าเป็นโครงรถก่อนแล้วเขาก็
งเครื่อง
มาปั้นแบบใส่เครื่องใส่อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เก็บทุกรายละเอียด
ทุกอย่างทั้งน็อตคือรายละเอียดมากเลยโครงนี่ทำสีอะไรใหม่น็อตใหม่ทุกจุดเขาทำเองกับมือประกอบกับมือเขาเบิกใหม่กับมือแล้วก็ที่ สำคัญก็คือรถคันนี้แบบภาษีไม่ขาดเลยเพราะปกตินี่คือเป็นรถ125ตัวหัวเถิกปีเก่าภาษีที่จดใหม่ป้ายทะเบียนใหม่ของบุรีรัมย์เป็นคนบุรีรัมย์ไหมครับผมเวลาโอนก็ง่ายเลยรถไม่ต้องตรวจสภาพแต่ว่าตรวจยังไงก็ผ่านใส่กระจกก็จบแล้ว
อ๋อ
อันนี้ภาษี67ป้ายทะเบียนใหม่ แล้วก็ชุดโอนของเจ้าของเดิมคือนี่คือน้องเจ้าของคนเดิมนะครับผม จะโอนเลยไหมคิดว่า ยังนะถามว่า จะโอนหรือไม่โอนก็ได้เพราะว่ารถคันนี้มันเพิ่งต่อภาษีใช้ได้ไปอีกถึง3ปีข้างหน้าอันนี้มันเป็นปี67ก็ปีถึงปี70ต่อค่อยต่อค่อยอย่าให้มันขาดเกินปี70เดือนพฤษภาคมนะครับผมอย่าให้มันเกินเพราะค่าเกิน3ปีเราจะเสียค่าจดแล้วค่าอะไรมาเดี๋ยวเราต้องไปตามหาเจ้าของเดิมแต่ว่าก็ผมก็อยากให้ โอนไว้แหละดีแล้วครับผมจะโอนไว้เป็นแบบทรัพย์สมบัติของตัวเองอันนี้ขับไปเลยหรือไม่ไง ขับไปเลยใช่ไหมไปจังหวัดเลยเนี่ยนะ
ไม่หมายถึงกลับบ้านเลยตอนนี้อะไร
อ๋อเอา นี่ ที่จริงต้องให้
เจ้าของรถเป็นคน
เจ้าของเลยเจ้าของแล้วเพราะผมเทสมาหมดแล้วเหลือิ
เป ดครั้งแรกเลยอ่ะ
เปิดหรือว่าไปเปิดซิงเลยได้เลยเนาะ
ใช่ก่อนออกจากศูนย์บริการไง
ดู มาดูอันนี้ใหม่ขนาดนี้ดูเวลาเปิดแบบมุนหน่อยดูเรือนใหม่เปิดเลยเนี่ยมันจะเป็น ที่จริงถ้าไปเก็บรถ ที่เก็บจริงๆเขาจะต้องอย่างนี้ใช้ได้รถส่วนมากถ้าเป็น125เขาจะไม่ค่อยซ่อมกันมันแพงดิจิตอลนะอ่ะสตาร์ททางนะครับลูก57 เอา มีแรงไหมปุ๊บ โอ้ทีเดียวเลย
ไอ้ฝาตั้งพับอยู่
โอ้ เสียงแน่นเลย โอ้ เป็นไงดังแน่นไหมครับผมเราให้เซ็นก่อนเซ็นก็ทำสัญญาซื้อขายกันแล้วก็โอนให้ลูกค้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปโอนอะไรก็
เบา
ถ้าไม่สะดวกไปโอนที่ขนส่งก็มาที่นี่ก็ได้เราทำเรื่องให้
จัดการให้
จัดการให้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาไปเดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญาอะไรกันก่อนแล้วผมแล้วก็เดี๋ยวมอบรถแล้วก็ให้ลูกค้าขับกลับบ้านเลยเนาะไปเดี๋ยวไปนั่งเซ็นกันนั้นไป อันนี้ก้อนนี้ทั้งหมด 25,000 นะครับผมแล้วก็อีกยอดก็โอนนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 26 27ครับแล้วก็ที่เหลือโอนนะครับผม เฮ้ยเรามีอะไรแถมให้ลูกค้าบ้างไหมล่ะ
เฮ้ยมาขนาดนี้ก็ต้องมีของสมน้ำหน้าคุณสักหน่อย
เฮ้ยสติกเกอร์เหรอ
ไม่ใช่นะแบบเราจะเพิ่ม
เฮ้ยอยากได้เสื้อดิ
ของกินที่เขามีแบบขับแบบว่าแข็งแรงแบบมีความสุข
เฮ้ยอะไรเหรอ
นี่ไงนมบำรุงร่างกายแล้วขนมปังรองท้องเพราะว่ามันเที่ยงแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยนี่ ของมีคุณค่าเลยเหรอ
ของเหลือพวกไอ้ต้นเนี่ย
ของตากล้องเรากินเหลือเนี่ยนะ
เออดูดินี่มีรอยกัดแล้วนี่
ก็ให้ตรงนี้
ก็ไม่ก็กินแบบ
ต้องให้เขารับเขาให้ก็ต้องรับนะครับผม
แสดงน้ำใจไง ให้ผมป้อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับครับ
อันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าจะซื้อ เป็นคนกัมพูชาจะซื้อรถเราคันนี้
รุ่นนี้เหรอ
ใช่เขาทักมาเลยพี่อยากได้คันนี้เขาดูในคลิปที่ตอนนั้นฉันขายไปแต่เขาซื้อเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้ท่อใบนี้
เราก็จะทำการเปลี่ยนท่อ
ให้ลูกค้าพอใจ
โอเค
แต่ว่าลูกค้าก็บอกว่าจะเอาท่อของ คันนี้ เอาคันนี้มาใส่คันนี้
อ่ะ
แล้วก็ ไม่อยากได้คันสตาร์ทนี้ อยากได้คันสตาร์ทสีนี้
อ๋อแบบชุบโครเมียมมา
มาใส่คันนี้
ได้ก็เดี๋ยวให้ทีมของนายจัดการได้นะ
แต่เราก็ต้องเช็คพื้นฐานก็ต้องเช็คเครื่องเช็คอะไรก่อนส่งข้ามชายแดนเฮ้ยแต่งงว่าถ้าส่งรถข้ามไปต่างประเทศมันจะต้องใช้อะไรวะ แค่เล่ม
เออ
รถเอกสารชุดโอนงี้เหรอแต่มันเป็นโอนลอยยังไง
ว่าถ้าอย่างที่ฉันเห็นคนไปเที่ยวลาวเขาบอกรถเขาก็ต้องทำพาสปอร์ตรถด้วยนะ แต่อันนี้เราขายหรือว่าให้ทางฝั่งนู้นเขาซื้อไปแล้วเขาไปจัดการเองหรือว่าแบบไหนยังไง
ไม่รู้เจนเราต้องลองไปถ้าเกิดไปปุ๊บ เขาไม่ให้ข้ามไปแต่ฉัน มีทางอีกทางหนึ่งเว้ย
เฮ้ยหมายถึงว่าทางลัดเหรอ
ใช่เป็นทางที่แบบที่เป็นทางที่เขาแบบชาวบ้านชาวอะไรเขาชอบไปหาเห็ดหาสัตว์ป่าอะไรเงี้ยเราจะ
อ๋อเป็นทางที่คนพื้นที่แถวนั้น
ใช่
ลักลอบว่างั้นเถอะ
เราจะเอาเข้าไปดูนั่นเลย
เฮ้ยนายมีทีมฝั่งนู้นไหมเหรอ
ใช่ฉันติดต่อไปแล้วนะเพราะว่า รอบนี้ฉันต้องแบบรอบคอบกว่ารอบเดิมเพราะรอบนั้นฉันไปเองคนเดียวเลยรอบนี้ฉันเลยอยากให้นายเป็นเพื่อนฉัน
แต่ครั้งนี้นายไม่พลาดแน่เพราะมีฉันนะ
เฮ้ยขอให้ภารกิจนี้สำเร็จอย่าให้
สำเร็จแล้วก็กลับมายิ้มแฉ่งด้วยกันนะ
ใช่แล้วลูกค้าบอกว่าถ้ารอบนี้ไปส่งเขาสำเร็จเขาจะสั่งรอบต่อไป10 คันเลย
ก็พูดง่ายๆว่าการไปครั้งนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะใช้อะไรแต่ถือว่าครั้งนี้เราไปเรียนรู้พอมีคันที่สองที่สามมันจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดดันเข้าไปได้เลยในเขาเป็น
ใช่
FC แบบทาง
ใช่แต่ว่าพูดไทยได้ด้วยก็เลยคุยง่ายหน่อย
ประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าเราก็จัดให้เลย
อืม
ต่อไปนี้เราอาจจะได้ไปส่งภาคใต้ใกล้มาเลใกล้อะไรก็ได้นะ
เออเฮ้ย
แต่ทุกครั้งที่นายเดินทางไกลฉันจะไม่ปล่อยนายไปเพียงลำพังหรอก
เฮ้ย นายทำเพื่อฉันอีกแล้วเหรอ
ทำเพื่อเงินนะ
อ๋อที่ให้ค่าแรงไปนะไม่ได้แบบสนใจเลยเอาเพื่อค่าแรง
เออ เพื่อเงินอย่างเดียว
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันอยากได้เงินนะ
มากกว่าที่จะ
ที่จะช่วยนายนะ
เฮ้ยแต่ไหนก็ถ้ายังทำให้ฉันก็ยังภูมิใจ
ได้นะ
ไปเดี๋ยวเราช่วยกันถอดแล้วก็ เตรียมแล้วก็
โอเคงั้นนายถอดคันสตาร์ทนี่ฉันจะถอดคันสตาร์ทคันนี้นะ
ท่อด้วย
โอเคนะ
ไป
ย้อนกลับไปตอนที่กูเรียนมัธยม ไม่เคยมีใครที่จะเชื่อกูสักคน ไม่เคยมีหรอกคำชม กูมันเจอแต่คำด่า แต่กูไม่ฟังหรอกคำคน เพราะกูเชื่อในการกระทำกว่ากูก็เลยไม่หยุด ถึงทั้งโลกจะมองว่าแรปกูแม่งไร้ค่า กูคิดว่ากูน่ะเจ๋งที่สุดพอถึงวันนั้นใครก็ตามกูจะไม่ไว้หน้ากูเลยแรปตลอดเวลา
เรียบร้อยเช็คเรียบร้อยยังพอ เปลี่ยนท่อ ลูกค้าบอกว่าให้เอาท่อใบนี้แล้วก็
มองล่าและไม่ค่อยจะสนใจเรียนแม่ไม่ชอบเกรดกูกลับลงมากลั้นน้ำตาเพราะที่บ้านไม่มีใครเชียร์
คันสตาร์ทอันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู
เฮ้ยหมายถึงว่าที่นายให้ทีม
อันนี้เรา
service นายเตรียมนี่คือเตรียมพร้อมหมดแล้วที่ว่าสับอันนู้นอันนี้ใส่กันหมด
ใช่ นี่เอกสารนะครับผมเวลาก่อนส่งก็ นี่จะมีชุดโอน ชื่อล่าสุดนี่ ลำดับ3นี่อันนี้ดีนะ ภาษี65 อันนี้มัน 66ก็ขาดแค่ปีเดียวแต่ว่าไม่เกินอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนี่มา
เออ ใช่แค่
ตามใจลูกค้าเลยแต่ว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
เราต้อง จะสื่อสารยังไงอ่ะ
ก็ นัดส่งไม่รู้ตรงไหนเนี่ยเป็น คนกัมพูชานะผม
เฮ้ยอันตรายอีกแล้วดิ
ก็ต้องลองแหละนายไปเนี่ย
แต่ว่าครั้งนี้นายไม่พลาดเนี่ย
โอ้
คิดว่าไง
พร้อมเราพร้อมแล้ว
ประทับใจแล้ว
ใช่ลูกค้ามัดจำมาแล้วต้องไปส่ง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เอาข้ามไหม เพราะว่าเราต้องไปส่งให้
ถ้าเราข้ามไม่ได้เราอยู่ตรงระหว่างที่จะข้ามเราให้เขาข้ามมาเอาได้ไหมเพราะว่าเขาน่าจะเคลียร์ง่ายกว่าเรา เพราะว่าเขาอยู่แถวนั้นไง
เอาที่เราต้องไปให้ไปถึงที่ก่อนดีกว่า
แต่ให้ไปถึงตรงนั้นก่อนนะ
ไปรีบเดินทางก่อนไป
ไม่มีปัญหานะ
จะเข้าถึงฝั่งชายแดนแล้วเนี่ยมันติดกับกัมพูชาเลยเนาะ
ฉันนี่เซ็งนายตลอดเวลาเลย
ทำไมล่ะ
เวลาที่มาทางไกลนี่นายเห็นขับตลอดเห็นขับตั้งแต่6 ทุ่มเมื่อคืนนี้
เอานายต้องมาช่วยฉันบ้างเพราะตอนกลับแล้วฉันมีทีมงานฉันนี่นั่งข้างๆนี่
ไอโอสคูนะ
ไอโอสทุนนี่เลย
มันนอนหลับ
ไม่ใช่มาวันนี้มีประโยชน์ที่สุดเลยเพราะว่าเราจะต้องเอารถไปขายให้กับคนกัมพูชานะ
เอ้ยเพราะว่าที่นายเคยบอกว่านายเคยทำพลาดนี่หว่า
ใช่ตอนนั้นพี่เคยพลาดไปเพราะว่าพี่ไปขายให้คนกัมพูชาเลยพี่พูดภาษาเขาไม่ได้แล้วไม่รู้เขาคุยอะไรกันแต่รอบนี้เรามีล่ามพูดภาษากัมพูชาได้เลยแต่เฮ้ย เราเขมร ภาษาเขมร เรากับกัมพูชามันพอคุยรู้เรื่องไหม
ก็พอฟังออกอยู่หน่อยๆพี่
ฉันว่านะตรงที่เขาส่งแผนที่มานี่มันน่าจะเป็นทางที่แบบ
ทางลึกลับนี่นะ
ลึกลับแบบที่ไปส่งแบบ เหมือนแบบที่ทางเข้าไปหาเห็ดทางแบบนายพรานเข้าป่าแล้วมันสามารถโผล่ไปประเทศเขาได้
ฉัน กลัวว่ามันจะเป็นแบบพวกไอ้หุบเขากินคนเนี่ย
เฮ้ยในตำนานที่เขาพูดนั่นเหรอ
หนังช่องเจ็ดตอนเราเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อไม่มีจริงเลย
ไม่มีนะ
พูดทำเหี้ย
<laughs> แกง่วงไง
อ๋อดูในแผนที่มันต้องข้ามภูเขาลูกนี้ไปอีก
ไม่ยิ่งลึกมีแต่ป่าฉันยิ่งกลัวดิ ฉันไม่น่ามาเลยว่ะ
ฉันก็กลัวไอ้เหี้ยนี่กว่านี้ <laughs> มันจะทำงานเราสำเร็จไหมเนี่ยเอาให้ได้ด้วย
<laughs> เฮ้ยทำไมมีแต่ทางชิดดินแดงเนี่ย
เฮ้ย
เลี้ยตุ้มเป้เลย
เฮ้ย
ฉันรู้สึกว่ามันจะ extreme เกินไปนี่
เฮ้ยยังไงล่ะเราจะกลับไหมล่ะไม่
นั่น
ถูกแล้ว
เฮ้ย
เพื่อนนายที่เป็นตำรวจชายแดนนี่หรือเปล่า ถามก็ดูเขามีเพื่อนฟังนี่ไหม
ฮัลโหลครับเฮีย
ฮัลโหลเฮ้ยนี่นายเปลี่ยนไปกันอีกแล้วหรือ
ใช่เฮียมีพวกทีมงานฝั่งกัมพูชาไหมครับนี่ ที่พอจะช่วยเหลือพวกผมหลงทางนี่ นี่อยู่ป่าอ้อยอะไรนี่
อะไร
มีทีมพวก เพื่อนเฮียนะทางกัมพูชามีไหม
อันนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
กัมพูชาเนี่ยนี่
มันก็ตรงชายแดนแล้ว
ไปทำอะไร
ชายแดนอยู่แถวอะไรเขาเรียกใกล้ๆปอยเปียดนี่เอามอเตอร์ไซค์มาส่งลูกค้านี่ แต่ว่า
อ้าว
GPS พาเข้ามานี่มีแต่ป่ามีแต่ป่ากล้วยป่าอ้อยนี่ เป็นทางออฟโรดอยู่
โอ้ไอ้ทั้งนั้นมึงถอยออก
ฮะ
ไม่แล้วติดต่อเขาไม่ได้เนี่ย
ติดต่อได้แต่ว่าอยากมีแบบทีมทางฝั่งเรามีให้อุ่นใจไงเฮียมีเพื่อนทางนี้ไหมเห็นเฮียเที่ยวลาวเที่ยวอะไรบ่อยอะนะ
โอ้กัมพูชาไม่มีเลยเพื่อน
โอ้งั้นวางไปเลย
ทำไมไปอะไรกันขนาดนั้นวะ
จบหมด
แล้ว
ไม่โอม
วางไปเลย
มึงนัดให้โอมมึงไม่นัดมันให้มันมาเอาที่ด่านได้ล่ะ
เออว่ะเฮ้ย ก็เขาบอกว่า
มึงนี่ขับรถอะไรส่งมันขนาดนั้น
เราบริการไง
เออการขายไง
เออก็ไม่บริการอย่างนั้นได้อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านเรามันอันตราย
เฮ้ยแต่ว่ามา ขนาดนี้เลยไงมันจนมาถึงเนี่ยมันเป็นดูในแผนที่มันเป็นเขตมองไปข้างหน้าเป็นลวดหนามแบ่งชายแดนเลยได้ไง
เอานี่เข้าไปในนั่นจะเข้าไป ในกัมพูชาเลยนี่
นี่เห็นแต่ไฮยีน่าสองตัวนี่ ให้หน้าทางฝั่งกัมพูชานี่
เออนี่ เดี๋ยวเปิดกล้องดู
เราถามแกไหมนี่
โอ้ไปทะลุอะไรกันถึงนั่นมา
โอ้ผมมาส่งถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
ไม่
ไอ้ครับผมไอ้ มันตรงไปนี่ไปไหนครับมันจะเข้ากัมพูชาเลยไหมครับ ขี่ไปโผล่นี่มันโผล่กัมพูชาไหมครับ ไปไล่ ป่าไล่ อ๋อครับครับครับ
เฮียเดี๋ยวกำลังหาทางออกอยู่แล้วโทรกลับนะครับ
เดี๋ยวดูกลับดูแผนที่ก่อน
เออเอามีอะไรถ้ามีอะไรอะกลับมาอยู่จุดเดิมก่อนเพราะว่าบางทีมันอันตรายมันไม่ใช่บ้านเราเว้ย
โอเคโอเคครับครับครับ
ครับ
ไปได้ไหมล่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขาจอดล่ะ
เฮ้ยจาน
ใบขับขี่ฉันขาดดิ
มีไหม
เอาแล้วว่ะ
ฉันเอามาอยู่ดิ เฮ้ยฉันพกใบขับขี่ เอาฉันพกใบขับขี่ต้นทำไมเนี่ย
เอามาให้ฉันมา
เออนายยื่นไว้ก่อนได้มั้ง
ได้อยู่สีผมเหมือนกันอยู่ เอ้ยมันค่ำแล้วเนี่ยนี่
เริ่มมืดแล้วด้วย
เอาไงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันเฮ้ยมีคนดิ
อะไรนะ
ไอ้พวกนี้หรือเปล่า ตามแผนที่เลย
ถ้าเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็มีกลุ่มเดียวแล้วที่จะเอาไงล่ะแล้วจะเข้าไปถามเลยนี่
ใช่แล้วไปวะ
มันจะปาดคอเราไหมนี่
ไม่หรอกมั้งเพราะว่าฉันเก็บค่ามัดจำมาแล้ว700 บาท
โอ้คุ้มเลยกับชีวิต
เอาไอ้เหี้ยนี่เป็นตัวประกันวะ
โอ้โหอันนี้ร้อยเดียวนะ
โอ้
เราต้องขับไปแบบสุภาพเรียบร้อยนะ
โห มัน จอดประมาณแถวนี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบ เขตชายแดนแล้วนี่เราต้อง
อันนี้มันสุด
รถเราต้องห้ามเอาข้ามฝั่งเลยไปคุยกับเขาก่อนดิ
อันนี้มันสุดประเทศไทยแล้วเนี่ยนี่
สุดยัง
สุดแล้วนี่แค่สุดถนนแดงนี่ก็หมดประเทศไทยแล้วนี่
เออเอาจอดนี่เราจอดได้นี่กูดู เขตนี่ก็เป็นฝั่งพวกนั้นก็เป็น คน
กัมพูชาดิ
กัมพูชาแล้วเขาไม่ข้ามมาเฮ้ยจะข้ามก็ข้ามได้เดี๋ยวเนาะไม่เห็นต้องใช้อะไรเลย
เฮ้ยแต่ว่านั้นมันก็เป็นทีมนะมันย้อมผมแบบเป็นทีมแบบเราดิ
เออเอาลงไปก่อนเนาะ
ลองก่อนนะ
ครับผมสวัสดีครับผมจุกะจุกะบัตร สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ
เดี๋ยวถามนี่ว่าคนไหนเป็นคนซื้อรถ
อาราเดลสั่งรถเนาะบัตร อ๋อ
อะไรยมยม
อ๋อเขาว่าเขานี่แหละที่สั่งรถ
อ๋อ
คนที่สั่งรถ
อ๋อ
สั่งรถเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับเขา
สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยว จะเอารถลงมาเลยไหมจะดูรถหรือว่า
โยรถโจโมเลยร้อยบัตร
อ๋อภาษานี่มันคล้ายๆกันเหรอ
น่าจะคล้ายๆกันนะ
อะไรบาทบาทกี่บาทคุยเรื่องราคาหรือบาทบาท
ไม่ หมายถึงว่าครับครับ
บ้านแปลว่าครับผมครับผม
อ๋อเดี๋ยวเราให้เขาไปดูรถก่อนบอกไปดูรถด้วยกัน
ประมาณนี้ โมบัตรตุมือรถสั้นจ้ะ
เอาอีกแล้ว ฉันเอารถมอเตอร์ไซค์มาขายจากรถบัสอะไรวะ
เขาเช็ด ไม่ใช่เขาบอกว่าการเข้าชมรถต้องมีบัตรตั๋วไงมีตั๋วไง
ไม่ใช่หมายถึงเขาตอบว่าครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผมครับผมดูรถครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูประมาณนี้
โอเคนะ
ถามเขาดูว่า
ถามว่าสภาพรถเป็นไงถูกใจ
ก็จะบัตรเราจะเลย
โปร
อ๋อ
สะอาดดี
อ๋อสะอาดเนาะ
ไอ้ลูกโตไม่ใช่ลูกโตเป็นลูกเดิม
เขาบอกว่า ไม่เขาบอกว่าถูกใจอยู่เขาบอกว่ารถสวย <coughs> นะ
อ๋อรถ แล้วถามเขาดูเขาจะ เงินที่เหลือนี้เขาจะจ่ายเป็น เงินสดหรือว่าโอน
อ่า สตางค์เดลซอนลูนี้น้องน้องโอนหรือว่าจ่ายสตางค์สระบาท
โอนโอนโอน
อ๋อโอนอยู่
โอน
อ๋อ
ได้การไว้ให้ต้นรอบนี้
เออดีดีมีประโยชน์เว้ย
ว่าถามเขาว่าจะให้เอารถลงฝั่งไทยหรือฝั่งบ้านเขา
อ๋อ
อยู่รถจอ ประเทศไทยหรือทางกัมพูชากัมพูชาบาท
นี่ตอนนี้เร่งกันมา
อ๋อ อยู่จอแค่ในตะบานเนาะ
บัตร
แปลว่าอะไร
เอาลงตรงนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวเขาจะ
เอาลงฝั่งไทย
ไปทางโน้นเอา
อ๋อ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 โอเคเดี๋ยวให้เขาช่วยลงนะ
อ๋อโอเค
เอกสารพวกอะไรก็ เขา มันจะโอนประเทศเขาได้ไหมโอนได้ไหม หรือเขาจะไปทำ
เราลองถามเขาดิเดี๋ยวเขาสามารถเคลียร์ได้ไหมเรื่องเอกสารนี่ว่า
เอกสารนี้เธออยู่เองบ้านหรือตรงโอย พงยมโอนโอยบัตร
โอนโอนออย เดี๋ยวខ្ញុំជីមកไทย
อ๋อคือเขาบอกว่าให้พวกเราโอนให้แต่ว่าเดี๋ยวเขาขับรถมาทางไทยมาเอา
อ๋อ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 
ประมาณนี้
เอางี้ดีกว่าเองบอกเขาเจ้าของรถที่ซื้อให้ไปแก้เชือกให้หน่อย
อืม
แก้เชือกข้างบน
ไม่เขาบอก
ไม่เป็นไรบอกเลย
อ่าจุยยม อยู่กระแสเจงเนาะ
แบบโอเค
อ๋อได้เลยเว้ยง่ายดีเออไม่ฉันคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าขายรถให้
โอ้ ดีว่ะ
คนต่างชาตินี่
โอ้ถ้าไอ้ต้นไม่มานี่ยากลำบากเราเลยเลย
ยากลำบากเลยเลยนี่
ไอ้เปิด
โอ้
Google ไหนแปลภาษาเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ถามเขาดูต้นว่า พวกฝั่งนู้นเป็นเพื่อนเขาประเทศเขาหมดเลยเนาะ
คเนาะคเนียประเทศ ประเทศกัมพูชาเลยคเนียอีกกัมพูชาเลยคเนาะ
เมียนเมียนเมียนทั้งไทยทั้งเขมร
อ๋อ
อ๋อเป๊ะเฮ้ยฟังเหมือนฟังง่ายเลยมีทั้งไทยทั้งเขมร
ทั้งไทยทั้งเขมร อ๋อ
เออ
อ๋อถามเขาดูเขาพูดไทยได้ไหม
ยายซีมบ้าน
ได้ได้ได้
อ๋อได้
อ้าว
ได้ครับผม
อ้าว
โอ้โห
อ้าวโอ้โห
ผมไปพูดไทยแต่แรก เอาพูดไทยได้
ได้ครับ
เอา เฮ้ยเป็นครั้งแรกว่ะ
ใช่
ที่แบบเข็นรถข้ามประเทศ
เออ
แล้วเอกสารให้เขาด้วยเอ้า ถามประเทศถามเขาด้วยว่าประเทศเขามีวัวมีควายเหมือนบ้านเราไหม
เออลองถามดู
ประเทศเขมรเมียนกูเมียนกระใบอย่างสระประเทศไทยเลยบัด
เมียนเมียนบา
อ๋อ
มันก็ถามให้กูจริงเนาะ มันก็จะมี
ก็พี่ถามเนาะ โอ้
โอ้นี่เป็นเพื่อนๆที่อยู่ทั้งคนไทยทั้งคนเขมร
ใช่ครับ
คือว่าแบบว่าเป็นแก๊งสเตอร์ของเขานะ
อ๋อ อ๋อขาตั้งขาตั้ง โอ้ย ไหนแล้วคนไหนที่เป็นเขมรแบบ ตรงตัวแบบที่พูดเขมรแบบภาษากัมพูชาเลยไหม
นู่นครับ
นู่นเนาะ สวัสดีครับผมเอาเชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อย
เฮ้ยเหมือนเกาหลีเลยนักร้องเกาหลีเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่คนเขมรจริงไหมน่ะ
เออ
โอ้ยมีพี่เสกเหมือนเราด้วยนะพี่
ใช่พวกผ้าประแดงเปล่าวะ
เอ้ยกล้องอยู่ไหนวะ
<laughs> ก็อยู่ทางนี้
หากล้องเจอสวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้คนประเทศไหนครับ
ผมเป็นคนกัมพูชาครับพี่
กัมพูชา
ครับ
เอาถ้าภาษากัมพูชานี่กับภาษาเขมรไทยเรานี่มันเหมือนกันไหม
ต่างกันนิดหน่อยครับพี่
อ๋อลองสมมติลองถามเขาเป็นภาษาเขมรบ้านเรา
เออชื่ออะไรอ่ะถามภาษาบ้านเองว่าพี่ชื่ออะไรครับครับ
จะได้ทำงานได้แล้ว อ่ะ
ชมอวิบัติ
จมูเซง
ชื่อแสง
ชื่อแซง
แสง
ครับ
แซง
ถามว่าไอชอบกินข้าวกับอะไร
ชอบสีบายน้องเสรบัตร
ชอบซีใบกับ อี
ประปวน
เปิ้ลเนี่ย
<laughs> กินข้าวกับแฟนเลย
อ๋อกินข้าวกับแฟน
กินข้าวกับเมียประมาณนี้หรือเปล่า
อ๋อ กินแล้วมีความสุขเลย
อ๋อพวก ทอดไข่กับกะเพราอะไรไม่ชอบชอบกินข้าวกับแฟน
เออ
เออเว้ยสาวไทยกับสาวกัมพูชาอันไหนสวยกันลองถามดูเป็นแบบนี้ให้เขาตอบเป็นภาษาผ่านเขา
กระมุมกระมุมซีมน้องกระมุมไทยน้องกระมุมเขมร อาราซาจิงเนี่ยบัตร
ถ้ามีนตามน้ำมันน่ะนะแต่ถ้าเรากะแม่กะมีนเราไทยกะมีน
ทางไทยก็มีสวย
บ้านเขาก็มีสวย
เขมรก็มีสวย
อ๋อ
อยู่ที่เรารักอะไรประมาณนี้
อ๋อ
โอ
แล้วช้อบสาวไทยหรือชอบสาวเขมร
ชอบมนุษย์ซีมหรือ ชอบมนุษย์ไทยหรือมนุษย์เขมรบัตร
เปิด
กระมุมกระมุม
ทาง ทางอะบ่ มีนเกสลันยิงก็สลันยิงนะ
ชอบเกย์ ชอบเกย์ไทยเนี่ยนะ
เอออย่าว่าชอบกีเลย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าคน กีก็คือเขาหมาย
อ๋อ
เนี่ยแปลว่าตัวเราอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
หมายถึงเขาพี่
ว่า
ถ้าเขา รักเราใช่ไหมประมาณนี้
อ๋อแล้วก็ได้
เฮ้ย
ก็รักเขา
ไหนๆก็ขนาดเองถามว่าเขาจัดกันมาแล้วกี่ครั้งให้หน่อยถามให้หน่อย
เขาอ๋อ เออสมมติคนกัมพูชานี่อย่างเราจัดเต็มที่2 ครั้งก็พอแล้วอ่ะถามว่าคนกัมพูชานี่จัดกันกี่ครั้งแบบ
เออ
หมดแรงแล้ว
เออ
กระมุมใคร เมียนประปน เมียนประปนในร้อย
เอาตอนมีนนี่
นอน
เราก็เรามี
บะเมียน บะเมียนนี้ ด้านเนี่ยประมาณดอง
มายุบไว้บนน้อง
โอ้สามคืนหนึ่งสามสี่รอบเลยพี่
เฮ้ยเป็นคนไทยเหรอ
แล้วเขามีแบบ ล้างหน้าไก่ไหมว่าเออล้างหน้าไก่ซ้ำเศร้านะภาษาอีสาน
อืม
เมียน อะไรวะ เดี๋ยวคิดก่อน
ตอนเช้าจัด
มึงโทรคุยกันไปเดี๋ยวค่อยมันโทรคุยกันแหละเราค่อยไปมันทีหลัง เออย่าเอาคุยต่อเอาคุยต่อเอา
เมียน ด้านเนี่ยเราปรึกเลย
ลายดอกเปรอะไปแห่มองใบของบุญมันโจดีนะ
โอ้
อะไรวะ
แปลว่าอะไร
ใส่กันถึง3-4 โมงเช้าถึงได้เข้านอนหมดแล้ว
เฮ้ยนี่มันหื่นขนาดนั้นเลยเนี่ย
ใส่กันยับเลยนี่
ดูนั่นแหละก็ โอ้ยสุดว่ะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย ลองสักหน่อยไหม เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวลองให้ ไง เรียบร้อยละ นี่เปิดโชว์ไว้เฮ้ยหอมดีไหมกินสองที <laughs> หอมมาจน เอาขี่ให้ดูหน่อย เอาชิวๆเพราะว่าเราจะไปวงการนี้แล้ว ขี่เบาๆชิวๆพอไหนๆก็จะเป็นการเจิมแล้ว <laughs> โอ้โห เฮ้ยเขามีความสุขนะที่ได้ขับรถนะ
ใช่นะ
อ๋อ <laughs> แต่ถูกใจแล้วนะโอ้ อ่ะก็เดี๋ยวเราก็รับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวโอนเป็นเงินเนาะ
ครับผม
ว่าไม่ได้เงินสดเราจะโอนให้แล้วก็เดี๋ยวเรามีอะไรจะให้ด้วยนี่จัดให้หน่อยกระเป๋าพี่มาเลยแล้วก็ข้างหลังเตรียมมาใส่เสื้อน่าจะไซส์อะไรเนาะ
ไซส์ M นี่
ไซส์ M
M เดี๋ยวมีเสื้อ
เอ้ย L L L ครับพี่
อะไร L L เอามา2ตัวให้เลือกเลยเอาไซส์ L มา แล้วก็เดี๋ยวมีของให้ก็คืออุตส่าห์มาซื้อไปให้ไปแบบใส่ถอดหมดปลายที่ประเทศกัมพูชาเลย
เวลาใส่ขับคันนี้ก็ใส่เสื้อสายชิวด้วย
พี่ให้ผมผมมีให้พี่เหมือนกัน
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าว่าเฮ้ยมีเซอร์ไพรส์
สูตร
อะไรวะ
สูตรอะไรวะอ๋ออาจจะเป็นเสื้อแบบสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเขาเหมือนเขากระโดงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่า
เฮ้ย เสื้อ อ๋อ
อย่างไรให้เสื้อเขาก็ต้องให้เสื้อเรา
สูตรปอยเป็ด
เฮ้ย น้ำอะไรน้ำตาลสดดินะ
น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อย
เออ
ไหนดู
เดี๋ยวฉันดมก่อน
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำท่อมเนี่ย
เอ้า
น้ำท่อมเนี่ย น้ำท่อม
คนกัมพูชาก็กินน้ำท่อมเหมือนกันเนี่ยนะ
เออ
นี่ครับ
กินเหรอ
น้ำท่อมสูตรปอยเปียดใช่ไหมครับฟังเดี๋ยวผมขอชิมทางฝั่งทาง
ใช่ครับ
เฮ้ย
นี้เป็นไง
กินหรือแดกนี่ชิมหรือแดก
แต่ว่าต้องการรู้ลึกๆไง
อ๋อนี่
อันนี้มี ความกลืนเข้าคอเนี่ยหวานแต่ว่ามีความขมที่ปลายลิ้นหลังจากที่เอาปากออกจากอันนี้ก็ถือว่ากลมกล่อม
เฮ้ย เอ้ยเข้ากับรถเลยว่ะ
เฮ้ย รออยู่นี่
เ
เฮ้ยถ้าใส่เสื้อนี้แล้วคล่อมรถจะเท่ขนาดไหนลองคล่อมรถให้ดูนะ
อาลองเนาะ เออ
เฮ้ยคือเด้
เฮ้ยส่งได้เฮ้ย แมน ติ๊กเกอร์มาติดเลยนี่เนาะเดี๋ยวติดให้เลยเป็นการแบบเจิมมาบางทีก็ ถือว่าแบบติดให้จากโอมสายชิวเลยเอาสมมติเวลาความตายเนี่ยจะได้รู้เฮ้ยรถมาจากไหน
สายชิว ไอ้ไม่ได้ขันแกนสลักล้อหน้าเนาะ นี่ติดให้กับมือติดให้กับมือ
ยอดเลยอันนี้ขอเลย